สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ค่ะไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าด้านหลังคุณครูทำไมมืดจังเลยนะคะ เพราะตอนนี้คุณครูกุ้งได้อัดคลิปตอนกลางคืนนะคะ ก็เลยทำให้เด็กๆเห็นข้างหลังคุณครูเป็นมืดๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราโฟกัสที่เสียงดีกว่านะคะ ไม่ต้องโฟกัสด้านหลังนะคะ อ่ะ คราวนี้เด็กๆลองไปดูเลยนะคะ วันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วนะคะ อ่ะ ห้องเรียนออนไลน์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ อ่ะ คุณครูกุ้งจะจับนี้เบาๆเผื่อมันดับ อ่ะ คราวนี้เด็กๆลองมาดู เด็กๆเปิดไปหน้าไหนเอ่ย เอาเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ เอาเล่มวิชาคณิตศาสตร์เล่มสีม่วงขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ หน้าไหนเอ่ย แป๊บนึงนะครูกุ้งดูก่อนนะคะ หน้าที่เป็นแบบเรียน เปิดไปที่หน้าห้าสิบเจ็ดนะคะ ห้าสิบเจ็ด อันเด็กๆลองดูนะคะ อันนี้เป็น อ่ะ บอร์ดตกแต่งห้องเรียนนะคะ ปหนึ่งทับสอง ห้องคุณครูกุ้งเองนะคะ อ่ะ หน้าบอร์ดก็จะเขียนคำว่ายินดีต้อนรับนะคะ เด็กๆ ใครเห็นแบบรูปอะไรบ้าง เด็กๆลองสังเกตสิคะ เด็กๆเห็นแบบรูปอะไรบ้าง แก้วตาตอบว่าขอบด้านบนบอร์ดค่ะคุณครู มันจะเป็นสีเหลืองกับชมพูใช่ไหมคะ เหลืองชมพู เหลืองชมพู เหลืองชมพูเห็นไหมคะ ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ อ่านอกจากเป็น อขอบด้านบนที่เป็นสีสลับกันแล้วนะคะ อ่ายังใครเห็นอะไรอีกบ้างเอ่ย นะคะ ก็จะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่า เห็นขอบด้านข้างของบอร์ดค่ะ บอร์ด ขอบด้านข้างของบอร์ดเป็นรูป เป็นรูปอะไรคะ อ่า เป็นรูปสี่เหลี่ยมวงกลม สี่เหลี่ยมวงกลม สี่เหลี่ยมแล้วก็วงกลมนะคะ ก็จะเป็นรูปภาพเด็กๆในห้องเรียนนะคะ ก็จะมีรูปที่มีขนาด เขาขนาดเป็นสี่เหลี่ยมวงกลม สี่เหลี่ยมวงกลมแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ นอกจากนั้นยังมีธงด้านล่างด้วยนะลูก ธงที่อยู่ด้านล่างก็จะมีอะไรคะ แบบ แบบรูปซ้ำ อะไรคะ ที่มันเป็นแบบนี้ ธงด้านล่างเป็นขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ แล้วก็ขนาดเล็กนะคะ ต่อมาค่ะ อ่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมให้เด็กๆสร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสี ให้เด็กๆระบายสีเหมือนตามตัวอย่าง จะเป็นแดงฟ้า แดงฟ้า แดงฟ้า แดงฟ้าไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมาค่ะ หน้าที่ห้าสิบแปดนะคะ ให้สร้างรูปแบบซ้ำตามตัวอย่าง เด็กๆก็วาดเหมือนตัวอย่างเลย ระบายสีได้ด้วยก็ยิ่งดีนะคะ ให้เด็กๆใช้ไม้บรรทัดในการวาดรูปนะคะ มันจะมีคะแนนทำงานเรียบร้อยด้วยนะคะ แบบนี้คะแนนความเรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะ ให้เด็กสร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่างตามจินตนาการเลย อาจจะเป็น แบบแบบตามจินตนาการเลย อาจจะเป็น แบบรูปซ้ำตามจินตนาการ อาจจะเป็นรูปกระถางต้นไม้ อันใหญ่อันเล็ก อันใหญ่อันเล็กก็ได้นะคะ หรือเป็นไอติม แบบรูปซ้ำแบบเป็นไอติมอันใหญ่อันเล็ก อันใหญ่อันเล็กก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ หน้าที่ ห้าสิบเก้านะคะ อันนี้เขาบอกว่าอ่านคำสั่งดีๆ เขาบอกว่าสร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับขนาดตามตัวอย่าง ให้วาดเหมือนตัวอย่างเลยนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าอันใหญ่ สี่เหลี่ยมอันใหญ่ สี่เหลี่ยมอันเล็ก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 นะคะ แบบนี้ ต่อมาค่ะ สร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับขนาด ตามจินตนาการนะคะ ทีนี้อาจจะวาด อะไรดีเหรอ วาดลูกอมก็ได้นะ ลูกอมอันใหญ่อันเล็ก อันใหญ่อันเล็กก็ได้นะคะ หรือจะเป็นอันใหญ่อันใหญ่ใหญ่เล็ก ใหญ่ใหญ่เล็ก ใหญ่ใหญ่เล็กก็ได้นะคะ หรือจะวาด เป็น เล็กเล็กใหญ่ เล็กเล็กใหญ่ อันนี้คุณครูหมายถึงขนาดของรูปที่หนูวาดนะ ถ้าหนูวาดจุกก็จุกก็เป็น เล็กเล็กใหญ่ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นใหญ่เล็ก ใหญ่เล็ก หรือเป็นเล็กใหญ่เล็กใหญ่ก็ได้หมดเลยนะคะ ต่อมาค่ะ อ่ะ คราวนี้เด็กๆ เปิดไปที่หน้าหกสี่เขาบอกว่า ให้สร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสีนะคะ อ่ะคุณครูกุ้งก็จะระบายแบบรูปซ้ำ ของดาวนะคะ เป็นแบบ แดง อ่ะพูดผิด น้ำเงินแดง น้ำเงินแดงสลับกันแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกี่ยวกับรูปร่างนะคะ ก็อาจจะวาดแบบสามเหลี่ยมวงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมวงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมวงกลม แล้วก็สี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้คือตัวอย่าง คราวนี้สร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับขนาดก็เช่น เล็ก กลาง ใหญ่ เล็ก กลาง ใหญ่นะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะในวันนี้นะคะ การสร้างแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิตนะคะ และรูปอื่นๆ อาจสร้างได้สามลักษณะก็คือ แบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสี แบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่าง และแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับขนาด อันนี้เกี่ยวกับขนาดนะคะ ขนาดเล็ก กลางใหญ่ อันนี้รูปร่าง รูปร่างก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม อะไรนะคะ ขนาดรูปร่างนะคะ ของเรขาคณิต สีก็จะเป็นสลับสีกันนะลูกถ้าพูดง่ายๆนะคะ อ่ะ คราวนี้แบบฝึกหัดนะคะเด็กๆ หน้า สามสิบหก ถึง สี่สิบ อ่ะ อันนี้นะคะ เขาบอกว่าสร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสีตามตัวอย่าง อันนี้เด็กก็ระบายสีเหมือนตามตัวอย่างได้เลยนะคะ ระบายสีตามตัวอย่างรถหนูก็ระบายแดงฟ้าไอ้ฟ้าทำไมคุณครูพูดสลับ ฟ้าแดงฟ้าแดงเหมือนตัวอย่างเลยนะคะ ต่อมาสร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับสีตามจินตนาการคุณครูก็จะเอาเขียวเขียวน้ำเงินนี่ได้ไหมคะได้เขียวเขียวน้ำเงิน เขียวเขียวน้ำเงิน เขียวเขียวน้ำเงินได้ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ อันอื่นทำเองนะคะ ต่อมาสร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่าง อันนี้รูปร่างสีอ่ะคุณครูทำตัวอย่างให้ดูนะคะ สี่เหลี่ยมวงกลม สี่เหลี่ยมวงกลมตามตัวอย่างเลยต่อไปค่ะ สร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับรูปร่างตามจินตนาการนี่นะคะ ได้ รูปร่างตามจินตนาการ อ่า อันนี้ก็เป็นหัวใจพระอาทิตย์ หัวใจพระอาทิตย์นะคะ ไม่ใช่พระอาทิตย์สิ หัวใจพระจันทร์ หัวใจพระจันทร์ แบบนี้ ต่อมาค่ะ สร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับขนาดตามตัวอย่าง นักเรียนก็สามารถวาดเหมือนเขาได้เลยนะคะ อันนี้ตามขนาด อันนี้เกี่ยวกับขนาด อ่ะนี้ สร้างแบบรูปซ้ำที่เกี่ยวกับขนาดตามจินตนาการ จบแล้วค่ะ งานในวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ สรุปงาน สรุปงานทำหน้านี้นะ สามสิบหกถึงสี่สิบ นะคะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ